sin สี่ x dx นะครับ ตรงเนี้ยเราก็อะไรครับ ให้อะไรก็ได้ครับ ให้ u เท่ากับ e กำลัง สาม x du เท่ากับ สาม e กำลัง สาม x dx dv เท่ากับ sin สี่ x dx เฮ้ย เออ dx นะครับ v จึงเท่ากับ ลบ cos สี่ x ส่วนสี่ถูกครับ ดังนั้น อินทิเกรต e กำลัง สาม x sin สี่ x dx เนี่ยก็จะเท่ากับ uv ลบ อินทิเกรต v ถูกครับ du ครับ ตรงนี้ก็ดึงสามส่วนสี่ออกมานะครับ ก็เหมือนเดิม ให้ u เท่ากับ e กำลัง สาม x du จึงเท่ากับ dv เท่ากับ v เท่ากับถูกครับมันก็เลยเท่ากับลบ cos สี่ x e กำลัง สาม x ส่วนสี่บวกสามส่วนสี่ uv ก็คือ e กำลัง สาม x ลบ อินทิเกรต v du นะครับ เป็นตัวนี้ครับ ก็เท่ากับลบ cos สี่ x e กำลัง สาม x ส่วนสี่ถูกครับ ถึงตรงนี้น่าจะมองภาพออกนะครับว่าทำไงต่อ สาม e กำลัง สาม x sin สี่ x ส่วนสิบหกถูกป่ะครับ ลบเก้าส่วนสิบหกครับ อินทิเกรต sin สี่ x e กำลัง สาม x dx นะครับ ก็คือตัดมันนะครับ แล้วก็ย้ายฝั่งเนี้ยมาบวกฝั่งนี้ดูครับ เพราะเป็นพจน์เดียวกัน ถูกปะก็ได้เป็นบวกเก้าส่วนสิบหกเท่ากับลบ cos สี่ x บวก ถูกไหมครับ ก็ย้ายตัวนี้มาหาร นี่ก็คือเก้าส่วนสิบหกนี่ก็คือ ยี่สิบห้าส่วนสิบหกถูกไหมครับ ก็ย้ายมาคูณฝั่งตรงข้ามครับ ก็เป็น ย้ายต่อครับ สิบหกส่วนยี่สิบห้าถูกครับ แค่ตัวนี้ ดังนั้น อินทิเกรตศูนย์ถึงพายส่วนสี่เนี่ย e กำลัง สาม x sin สี่ x dx เนี่ยก็เท่ากับ สิบหกส่วนยี่สิบห้าครับ ลบ cos สี่ x e กำลัง สาม x ส่วนสี่บวก สาม e กำลัง สาม x sin สี่ x ส่วนสิบหก แทนค่านะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนสี่ ถูกครับ ก็แค่แทนค่านะครับ ก็คือเป็นเท่ากับ สิบหกส่วนยี่สิบห้า ก็กลายเป็น cos pi ถูกครับ cos pi ได้ลบหนึ่ง ถูกครับ กลายเป็นบวก e กำลัง สาม พายส่วนสี่ หารสี่บวกด้วย sin pi ได้ศูนย์ถูกครับ ลบกับ cos ศูนย์ได้หนึ่ง sin ศูนย์ได้ศูนย์นะครับ ซึ่งเท่ากับสิบหกส่วนยี่สิบห้า คูณกับ e กำลังศูนย์ครับ e กำลังสามพายส่วนสี่ ส่วนสี่บวก e บวกหนึ่งส่วนสี่นะครับ ถูกครับ ลองดูนะครับ ก็คือคูณสี่เข้าไปนะครับ ก็เป็นสี่ส่วนยี่สิบห้า e กำลังสามพายส่วนสี่ บวกหนึ่งนะครับ แค่ต้องเฉลยละ ข้อ สองจุดห้า นะครับ อินทิเกรต square root e ถึง e นะครับ log x ส่วน x กำลังสอง dx นะครับ ครับ เราก็ให้ u เนี่ยเท่ากับ log x du เท่ากับหนึ่งส่วน x dx นะครับ dv เท่ากับ หนึ่งส่วน x กำลังสอง dx v เท่ากับลบหนึ่งส่วน x ใช่ไหมครับ ดังนั้น อินทิเกรต log x ส่วน x กำลังสอง dx เนี่ยก็จะเท่ากับ ลบ log x ส่วน x du ถูกไหมครับ ก็เท่ากับ ครับ ดังนั้น integrate root e เท่ากับ ถูกครับ แล้วก็แทนค่า แทนตัวบนครับ ln e ก็คือได้หนึ่งถูกป่ะครับ ก็ได้เป็น ลบหนึ่งส่วน e ลบด้วยหนึ่งส่วน e บวกกับ แล้วก็ลบด้วย แทนค่าตัวหลังถูกป่ะครับ ln root e ถูกครับ ก็คือ ln ของ e กำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็ตกลงมา ก็ได้มาเป็น หนึ่งส่วนสอง e นะครับ ลบหนึ่งส่วนสอง e ลบด้วย หนึ่งส่วน root e นะครับ ก็เท่ากับ สอง e ลบสอง e ส่วน e บวกหนึ่งส่วนสอง e ลบหนึ่งส่วน root e นะครับ ถูกครับ อ๋อหนึ่งส่วนสอง square root e นะครับ ตรงนี้ขอโทษนะครับ แทน root e ลงไปนะครับ ข้างหลังได้เป็นหนึ่งส่วนสอง root e นะครับ นี่ได้เป็น ลบสองส่วน e นะครับ ตัวแรก ลบหนึ่งส่วนสอง root e นะครับ เฮ้ย ลบเจอลบ นี่ก็เป็นบวกนะครับ ก็เป็นสามส่วนสอง root e ถูกครับ ก็ดึง e ออกมา จัดตามเฉลยก็คือ ดึงหนึ่งส่วน e ออกมานะครับ สามส่วนสองก็ได้เป็นสามส่วนข้างหลังก็ได้เป็นสามส่วนสอง root e ถูกไหมครับ ก็ลบด้วยสอง ครับตามนี้ ก็พยายามอย่าสะเพร่านะครับ อย่าคิดเลขผิด สองจุดหก นะครับ อินทิเกรตศูนย์ถึงหนึ่งส่วนสอง x arc sin x ส่วนด้วยหนึ่งลบ ตอนนี้นะครับ เราต้องมาดูว่าจะอินทิเกรตตัวไหนนะครับ ก็คือเราอินทิเกรตตัวนี้ได้หรือครับ arc sin x ส่วนด้วย square root หนึ่งลบ x กำลังสองเนี่ย งั้นเราให้ u เท่ากับ x นะครับ du เท่ากับ dx ให้ dv เนี่ยเท่ากับ arc sin x ครับ มันคือเท่ากับ arc sin x d arc sin x ถูกครับ พอ diff arc sin ได้หนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ x กำลังสองนะครับ นั้นก็เลยออกมาเป็น v เท่ากับ arc sin x x ถูกครับเกต x arc sin x ส่วนหนึ่ง square root หนึ่งลบ x กำลังสอง dx เนี่ยเท่ากับ uv ลบ integrate v ก็คือ du คือ dx นะครับ แต่เห็นว่าตัวนี้เราอินทิเกรตไม่ได้หรือเปล่าครับ แสดงว่าเราทำมาผิดทางแล้ว เราต้องเริ่มสมมุติใหม่ ก็สมมุติใหม่นะครับ เราก็มองตัวนี้แทนหนึ่งลบ x กำลังสองกับ x เนี่ย ถูกไหมครับ งั้นเราให้ u เนี่ย เท่ากับ arc sin x ถูกครับ du จึงเท่ากับ พอ arc sin integrate ไม่ได้อยู่แล้วหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ x กำลังสอง dx dv เท่ากับ x ส่วนด้วยหนึ่งลบ x กำลังสองนะครับ มันคือเท่ากับหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ x กำลังสอง d หนึ่งลบ x กำลังสองถูกไหมครับ ก็คือเดียวกัน diff หนึ่งลบ x กำลังสองได้ลบสอง x นะครับ แต่กับลบหนึ่งส่วนสองก็คือออกมาเป็นเหลือ x ตัวเดียวก็คือตัวเดิมถูกไหมครับ งั้น v เราก็จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสอง หนึ่งลบ x ลบหนึ่งส่วนสี่แล้วครับ u หนึ่งส่วนสอง เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ ก็เป็น square root หนึ่งลบ x ธรรมดาครับ square root หนึ่งลบ x กำลังสองธรรมดา ก็คือเราก็มองเป็นนี้ครับ นี่คือตัวเดียวกันถูกป่ะครับ คือเหมือนเรา integrate หนึ่งส่วน root x นะครับ ก็ได้เท่ากับเอ้ยหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสอง root x นะครับเลยเท่ากับ square root x ถูกป่ะครับ นี่ก็เหมือนกัน ก็ได้เป็นลบ square root x นะครับงั้นก็ได้เป็น integrate x arc sin x square root หนึ่งลบ x กำลังสอง dx เนี่ย ก็เท่ากับ uv ลบ integrate v du นี้แสดงว่าเราก็มาถูกทางนะครับ ครับ ลบ integrate v du ถูกไหมครับ งั้นเราก็แทนค่าครับนั้น integrate ศูนย์ถึงหนึ่งส่วนสอง x arc sin x ส่วนด้วย square root หนึ่งลบ x กำลังสอง dx เนี่ย ก็จะเท่ากับแทนค่าหนึ่งส่วนสองลงไปนะครับ ตัวหน้าก็ได้เป็นลบ root สามส่วนสองถูกไหมครับ ได้หนึ่งส่วนสี่ลบกันได้สามส่วนสองนะครับ ถอด square root ก็เป็นลบ root สามส่วนสอง arc sin หนึ่งส่วนสองครับ sin อะไรได้หนึ่งส่วนสองนะครับ ก็คือ sin sin สามสิบถูกไหมครับ คือพายส่วนหกบวกหนึ่งส่วนสองลบกับแทนศูนย์ถูกไหมครับ ก็ได้เป็นหนึ่ง sin อะไรได้ศูนย์ก็คือพายส่วนสองถูกไหมพายศูนย์ถูกไหมครับ sin ศูนย์ได้ศูนย์ถูกไหมครับ บวกศูนย์งั้นก็ตอบเป็นลบจัดรูปตามเฉลยนะครับลบ root สามพายส่วนสิบสองบวกหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับ คือเท่ากับหนึ่งส่วนสองลบ root ลบพาย root สามส่วนสิบสองนะครับ ก็ตรงพอดี ข้อ สองจุดเจ็ด นะครับ อินทิเกรตหนึ่งถึง e log กำลังสอง x dx นะครับ เนี่ยเราก็ให้ u เท่ากับ log กำลังสอง x ถูกครับ du จึงเท่ากับ ให้ dv เท่ากับ dx นะครับ v จึงเท่ากับ x นะครับงั้นอินทิเกรต log กำลังสอง x dx เนี่ยก็เท่ากับ uv นะครับ ลบ อินทิเกรต v du หรอครับ x ตัดกันก็เป็นสอง log x ครับ อินทิเกรต log x ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ u เท่ากับ log x du เท่ากับหนึ่งส่วน x dx ครับให้ dv เท่ากับ dx v เท่ากับ x ครับแล้วก็ได้เป็นเท่ากับ x log กำลังสอง x ลบสอง uv ก็คือ x log x ถูกครับ ลบ อินทิเกรต v du ครับ ได้เท่ากับ ครับดังนั้นอินทิเกรตหนึ่งถึง e เนี่ย log กำลังสอง x dx เนี่ยก็เท่ากับ x log กำลังสอง x ลบสอง x log x บวกสอง x แทนค่าแต่หนึ่งถึง e นี่เราแค่แทนค่าครับก็เท่ากับ e log e ได้หนึ่งถูกไหมครับสอง e บวกสอง e ลบ ลอนหนึ่งได้ศูนย์ถูกไหมครับศูนย์ลบศูนย์บวกสองนะครับก็เท่ากับ e ลบสองนะครับครับนี่ก็ตัดกันครับก็เหลือ e ลบสองข้อยี่สิบแปด สองจุดแปดนะครับ อินทิเกรตศูนย์ถึงหนึ่งส่วนสอง r cos x dx เราให้ u เท่ากับ r cos x ถูกครับวิธีเดียวอะไรอย่างนี้ du เท่ากับลบหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ x กำลังสอง dx dv เท่ากับ dx นะครับ v เท่ากับ x ถูกครับงั้นอินทิเกรต r cos x dx เนี่ยก็เท่ากับ X arc cos x ลบ integrate v du นะครับ ครับ x arc cos x ลบ d หนึ่งลบ x กำลังสอง ครับ เขาเป็นตัวนี้ถูกป่ะครับ square root u ถูกป่ะครับ integrate หนึ่งส่วน root u du ถูกป่ะครับ เรามองหนึ่งลบ x กำลังสองเป็น u นะครับ ก็คือหนึ่งส่วน root u du integrate ออกมาแล้วก็เป็น สอง u ถูกป่ะครับ ดังนั้น integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งส่วนสอง